วันนี้เรามาแลกเปลี่ยน แนวทางในการจัดการแม่พันธุ์ก่อนคลอดนะครับ โดยปกติแม่พันธุ์ ที่เราเลี้ยงเราก็จะเลี้ยงในซองยืน นะครับจนกว่า จะถึงครบกำหนดคลอดคือประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่วัน ก่อนคลอดประมาณสักเจ็ดวัน นะครับ เราก็จะย้ายแม่พันธุ์ขึ้นไปอยู่ในซองคลอด นะครับเพราะว่า ซองยืนที่อยู่นะครับก็ ไม่เหมาะที่จะ คลอดลูกนะครับเนื่องจากไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับ ให้ลูกอยู่ด้วยนะครับเราก็จะทำความสะอาดอาบน้ำฟอก ผิวหนังให้สะอาดนะครับ ก่อนที่จะนำแม่พันธุ์ขึ้นไปอยู่บนซองคลอด นะครับซึ่งซองคลอดก็อาจจะมีลักษณะ ยกพื้นสูงนะครับเพื่อให้ ลูกสุกรได้อยู่ ในสิ่งแวดล้อมที่แห้งสะอาดนะครับแล้วก็ แม่พันธุ์ก็จะได้อยู่ ในพื้นที่ ที่ ไม่สกปรกง่ายนะครับก็จะส่งผลถึงต่อต่อลูกด้วยนะครับซึ่งแม่พันธุ์ก่อนที่ จะขึ้นซองคลอดนะครับเราก็จะมีการจัดการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ อาบน้ำทำความสะอาดนะครับหรือการถ่ายพยาธินะครับโดยการฉีดยาถ่ายพยาธินะครับเข้าใต้ผิวหนังนะครับก่อน ที่จะถึงวันคลอดประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน นะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ มีความจำเป็นนะครับเพราะว่า ถ้าแม่พันธุ์มีพยาธิ ภายในภายนอกนะครับก็อาจจะ ติดต่อไปยังลูกที่เกิดใหม่ได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมยา นะครับ ที่เราจะใช้ในการทำคลอดหมูนะครับก็จะมี คร่าวๆประมาณนี้นะครับซึ่งแต่ละอย่างก็จะมีเหตุผลและความจำเป็นในการใช้นะครับอย่างเช่น เจ็ดถึงสิบสี่ วันก่อนคลอดนะครับก็จะเป็นการให้ยาถ่ายพยาธินะครับปกติ ที่เราทำกันอยู่ก็จะเป็นแบบ ฉีดเข้าใต้หนังนะครับไอเวอร์เมกติน นะครับ ก็ประมาณสามสิบสาม กิโลต่อหนึ่งซีซี นะครับ อพอย้ายขึ้นไปอยู่บนซองคลอด นะครับก่อนคลอดประมาณสักสามวันก็คือประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวัน นะครับอายุตั้งท้องหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันเราก็จะ ทำการฉีดยาตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า ออกซิเตตราไซคลินนะครับเป็นยา ที่จะ รักษาอาการ ที่เกิดจากพยาธิเม็ดเลือดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเป็นตัวที่สำคัญ ในกระบวนการจัดการแม่พันธุ์ก่อนคลอดเช่นกันครับเพราะว่า ถ้าแม่พันธุ์เครียดในช่วงของก่อนคลอดนะครับทำให้ เชื้อ โรคนะครับหรือพยาธิเม็ดเลือดนะครับ ก่อให้เกิดปัญหานะครับแม่พันธุ์ก็จะมีอาการเจ็บป่วยนะครับหรือ ไม่สบายก่อนคลอดซึ่งจะเป็นปัญหานะครับ ก็ฉีด หนึ่งต่อสิบนะครับถ้าฉีดเกินสิบซีซีก็แบ่งฉีดสองข้างนะครับถ้าแม่พันธุ์ สองร้อยกิโลก็ฉีด ข้างละสิบนะครับ อพอก่อนคลอดประมาณหกชั่วโมง นะครับ ก่อนคลอดหกชั่วโมงดูได้จากตัวไหนก็ดูได้จาก การไหลของน้ำนมนะครับถ้าน้ำนม เริ่มไหล ครบทุกเต้านะครับก็ เป็นสัญญาณว่าหมูจะคลอดภายใน สามถึงหก ชั่วโมง ข้างหน้านะครับเราก็จะให้ยา ฆ่าเชื้ออีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งออกฤทธิ์กว้างนะครับก็คือกลุ่มอะม็อกซี่ นะครับอะม็อกซิซิลลินนะครับสาเหตุที่ต้องให้ก่อนการคลอด สามถึงหก ชั่วโมงนะครับเนื่องจากการอักเสบ นะครับที่จะเกิดขึ้นตอนคลอดนะครับ จะต้องมี ปริมาณยาในกระแสเลือดเพียงพอที่จะ ยับยั้ง การติดเชื้อที่เกิดจากการอักเสบ เช่นการคลอด ที่เกิดขึ้น นะครับ ดังนั้นยาที่เราให้ไปนะครับกว่าที่ จะ ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดและมีจำนวนปริมาณเพียงพอในการป้องกันการติดเชื้อได้นะครับก็ประมาณสามชั่วโมง นะครับดังนั้นถ้าเราจะมาฉีดหลังจาก หมูคลอดเสร็จไม่ทันนะครับไม่ทันอาการอักเสบอาจจะทำให้เกิดปัญหา หนองไหล ตามมานะครับ อันนี้คือยายาก่อนคลอดนะครับ ในระหว่างการคลอดนะครับปกติถ้าการคลอดไม่มีปัญหา นะครับ ไม่มี อาการแทรกซ้อน เราก็จะไม่มีการฉีดยา เร่งคลอดนะครับเพราะว่าการฉีดยาเร่งคลอดหรือออกซิโตซินนะครับจะทำให้เกิดการบีบตัวของมดลูก อย่างรุนแรงนะครับทำให้ลูกหมู มี โดน บีบนะครับจนเปื้อน ขี้เถ้า นะครับหรือบางครั้งก็สายสะดือขาดจากรก นะครับก็ทำให้เกิดการตายคลอดมากขึ้น นะครับดังนั้น ในกระบวนการคลอดก็ปล่อยให้แม่หมูคลอดโดยธรรมชาตินะครับถ้าติดก็ค่อยล้วงนะครับเพื่อช่วยเหลือการคลอดนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ล้วงเพื่อทำคลอดนะครับแต่เป็นการล้วงเพื่อ ช่วยเหลือการคลอดที่ผิดปกตินะครับพอคลอดเสร็จนะครับ เราถึงจะให้ออกซิโตซิน นะครับ เพื่อทำการขับรก นะครับขับรกขับเศษรกเศษเลือดออกมาให้หมดพอขับรกเสร็จนะครับ ตัวสุดท้ายที่เราจะให้อีกก็คือ ยาแก้ปวดลดไข้นะครับตัวไหนก็ได้ที่เรามีนะครับในกลุ่ม ที่เป็นแก้ปวดลดไข้ นะครับ เพื่อให้แม่หมูฟื้นตัวได้เร็วนะครับลดการอักเสบคำว่าอักเสบในที่นี้ก็เหมือน เป็นการ อักเสบที่ไม่ใช่การติดเชื้อนะครับ เป็นการอักเสบจากการระคายเคืองการคลอดการบาดเจ็บ นะครับที่เกิดขึ้น รวมทั้งลดไข้เพราะแม่หมูไม่ไม่ไม่มีอาการไข้นะครับก็จะ ลุกกินอาหารได้เร็วฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้คือ การใช้ยานะครับที่จำเป็นในกระบวนการคลอดนะครับ ส่วนกระบวนการหลังคลอดนะครับสิ่งที่เราต้องต้องการก็คือลูกหมูนะครับที่เกิดขึ้นมายังต้องการความอบอุ่น นะครับดังนั้นเราต้องมีกล่องกกมีไฟกกนะครับ ก็ ให้ลูกหมูได้กินน้ำนมเหลืองนะครับตั้งแต่แรกเกิดนะครับโดยเฉพาะภายในหกชั่วโมงแรกนะครับจะเป็นช่วงนาทีทอง ของลูกหมูนะครับเนื่องจากน้ำนม จากแม่ในช่วงนี้ก็จะมี ภูมิคุ้มกันนะครับที่จะส่งต่อไปยังลูกได้และก็ลูกสามารถที่จะรับได้ในหกชั่วโมง นะครับถ้าเกินไปจากนั้น การรับ ภูมิคุ้มกันจากน้ำนมเหลืองของแม่นะครับก็จะได้น้อยลง นะครับหรือไม่ได้เลยเพราะว่าเนื่องจากกระบวนการ รับของลูกก็จะถูกปิดลงหลังหกชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับดังนั้น ในช่วงนาทีทองนะครับเรา ต้องจัดการในเรื่องของน้ำนมเหลืองให้ได้ทุกตัว นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำนม เหลือง ไปอีกระยะหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำนมปกตินะครับซึ่งลูกหมูก็อาจจะรับภูมิคุ้มกันได้น้อยลงนะครับที่สำคัญก็คือในช่วงหกชั่วโมงแรกนะครับต้องให้ทุกตัวได้กินน้ำนมเหลืองจากแม่ นะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของ ความอบอุ่น แล้วก็การกินนม ได้นะครับในสามวันแรก สามถึงห้า วันแรกนะครับก็จะเป็นตัวชี้วัด ว่าลูกหมูจะหย่านมได้กี่ตัวนะครับคือถ้าถ้าผ่านห้าวัน ลูกหมูทุกตัวก็มีโอกาสจะ ได้หย่านมเนื่องจากถือว่า ได้ได้กินนมแม่นะครับอัตรารอดชีวิตห้าวัน ครับ ในช่วงสามวันนะครับเราก็จะมีการฉีดธาตุเหล็กนะครับซึ่ง ภาวะเลือดจางในลูกสุกรนะครับก็เป็นประเด็นที่แก้ไขได้ด้วยการ ฉีดฉีดธาตุเหล็กนะครับเข้ากล้ามเนื้อตัวละ หนึ่งถึงสอง ซีซี นะครับ ในช่วงนี้เราก็จะ มี โปรแกรมยาตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ การกรอกยาเพื่อ กัน อาการท้องเสียจากเชื้อบิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไบคอกหรือโคนท่าสุริน นะครับกรอก ตัวละหนึ่งซีซี นะครับเป็นการให้ยาครั้งเดียวตลอดชีวิตนะครับ สำหรับท่านที่เคยเจอปัญหาลูกหมูหลังคลอดนะครับแล้วมีอาการท้องเสีย ขี้เหลวสีเหลืองๆนะครับ ก็ส่วนมากจะเกิดจากปัญหา สอง สองส่วนนะครับก็คือบิดกับอีโคไล นะครับแต่ส่วนมาก จะเกิดจากเชื้อบิดเนื่องจาก มัน สามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานนะครับการล้างทำความสะอาดอาจจะ ไม่ทั่วถึงโดยเฉพาะ ในคอกที่มีการพักคอกไม่เพียงพอนะครับก็คือขึ้นคลอดต่อๆกันนะครับทำให้การ ล้างทำความสะอาดคอกไม่ค่อยดีนะครับก็จะ เกิดปรากฏการณ์ท้องเสียจากเชื้อบิดนะครับ ถ้าลูกหมู ได้กินนม นะครับจากแม่อย่างเต็มที่นะครับก็จะได้น้ำหนัก หย่านม ที่ดีนะครับแล้วก็มี ขนาด น้ำหนักสม่ำเสมอ อันนี้คือความสำคัญของการจัดการแม่หมูก่อนคลอดและก็หลังคลอดนะครับเพื่อให้เราได้ ลูกหมูที่มีคุณภาพเหมาะที่จะ นำไปขุนนะครับ เพราะว่ามี ข้อสังเกตว่าลูกหมูที่หย่านมน้ำหนักห่างกัน หนึ่งกิโล เวลาไปเป็นหมูขุน นะครับมันก็จะมีน้ำหนักห่างกัน ได้ประมาณสามกิโลนะครับอย่างเช่นลูกหมูหย่านมหกกิโลกับเจ็ดกิโล นะครับเวลาไป ถึงปลายทางหมูขุนนะครับตัวหนึ่งก็จะได้ร้อยตัวหนึ่งก็อาจจะได้ประมาณ เก้าสิบเจ็ด อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้น ในเรื่องของการจัดการลูกหมูในช่วงหลังคลอด นะครับให้พวกเรายึดหลัก ให้กินอิ่ม นอนอุ่นนะครับอยู่สะอาด นะครับก็จะทำให้ลูกหมู หย่านมที่มีคุณภาพให้พวกเราต่อไป